สวัสดีค่ะ แมมมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Marconi Luxury House นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็มีครัวนอกนะคะ แล้วก็มีครัวไทยนะคะ มีให้ สอง ครัวเลยนะคะ บนพื้นที่รวม หกสิบสาม ตารางวานะคะ พื้นที่การก่อสร้างนะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะ เส้นทางการเดินทางมายังบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาจากเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลอยู่ด้านขวามือนะคะ บิ๊กซีอยู่ด้านขวามือ ขับรถตรงมาเรื่อยๆ จะเจอกับแยกบ้านดอน ขึ้นสะพานข้ามแยกมานะคะ แล้วก็ขับตรงมาอีกสักระยะหนึ่งก็จะเจอกับแยกบ้านแรงนะคะ ก็ขับรถขึ้นสะพานข้ามแยกบ้านแรงมา หลังจากนั้นขับตรงมาเรื่อยๆ ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือนะคะ เราจะเจอกับไทยวัสดุนะคะ ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ก่อสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นอ่าอเมซอนนะคะ แล้วก็ขับตรงมาอีกนิดนึงจะเจอกับศูนย์รถฟอร์ดนะคะ พอเลยศูนย์รถฟอร์ดมาเนี่ย ก็จะให้สังเกตด้านขวามือจะมีศูนย์รถโตโยต้านะคะ แล้วก็ตรงข้ามศูนย์รถโตโยต้าด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็นโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์ค บริเวณด้านหน้าจะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ ด้านหลังอาคารพาณิชย์ก็จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นสองชั้นบ้านแฝดนะคะ ซึ่งบ้าน The Marconi Luxury House หลังนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในโครงการระยองซิตี้พาร์คนะคะ เวลาขับรถเข้ามานะคะ สังเกตซอยซ้ายมือซอยที่หนึ่ง ซอยที่สอง ซอยที่สาม ซ้ายมือซอยที่สามนะคะ เลี้ยวเข้ามานะคะ ด้านขวามือก็จะเจอกับบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังนี้เลยนะคะ ตอนนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แนะนำให้เข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเข้ามาณตอนนี้สิ่งที่ลูกค้าจะได้เห็นก็คือได้เห็นโครงสร้างหลักๆนะคะว่าก่อนที่เราจะใส่กระจกปูกระเบื้องครบเนี่ยตัวโครงสร้างหลักๆ ตอนนี้ยังพอมองเห็นว่าโครงสร้างหลักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างรั้ว รั้วไม่ใช่รั้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำรั้วบ้านให้ใหม่นะคะ เปิดประตูบ้านให้กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็รั้วสูง สอง เมตร มิดชิดแน่นอนนะคะ ตัวด้านหน้าของบ้านเนี่ยจะเป็นตัวระเบียงกระจกนะคะ กระจกเทมเปอร์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัวจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคัน พื้นที่รวม หกสิบสาม ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น luxury house นะคะ ด้านบนนะคะเป็นหลังคาซ่อนนะคะ เรียกว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเหมาะสำหรับเด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คัน แล้วก็รั้วรอบขอบชิดนะคะ ฟรีค่าส่วนกลางนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจลองแวะเข้ามาเยี่ยมชม ถ้าเราเห็นจากด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็น หลังคาเมทัลชีตหลบอยู่นะคะ เป็นเมทัลชีตบุกันร้อนนะคะ มีความหนาเสียงไม่ดังแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยทำด้วยอิฐมวลเบา ห้องน้ำทำด้วยอิฐมอญแดงนะคะ แล้วก็ตัวคานเทหนามากนะคะ ตามมาตรฐานทุกอย่างนะคะ แล้วก็บ้านเป็นกระจกขาวอบเขียวทั้งหลัง ตรงระแนงตรงตรงชั้นสอง ตรงระเบียงเป็นกระจกเทมเปอร์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ความพิเศษของตัวบ้านคือจากชั้นหนึ่งนะคะ ฝ้าเพดานสูง สาม เมตร ชั้นสอง สูง สาม เมตร ถ้าลูกค้ามา ชมนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าอาจเทียบจากบ้านหลังด้านข้างก็ได้ อันนั้นก็จะเป็นบ้านดั้งเดิมนะคะ จะเห็นว่าตัวคานของชั้นหนึ่งเนี่ยยกสูงกว่าเพื่อนบ้านณปัจจุบันด้วยระดับพื้นดินที่เท่ากัน เนื่องจากว่าเรายกระดับตัวคานขึ้น แล้วก็ยกระดับตัวความฝ้าของตัวบ้านให้สูงขึ้น ก็ทำให้บ้านน่ะมีความยกตัวสูงขึ้นมากกว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะสำหรับตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้า ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารั้วเดี๋ยวเราทำให้ใหม่เป็นแบบว้าวเลย ลูกค้าเห็นแล้วจะรู้สึกมันเป็นสัดส่วนมาก สูง สอง เมตร แล้วก็โมเดิร์นทันสมัยไม่ใช่รั้วแบบนี้แน่นอนนะคะ แต่ก็รอช่างเคลียร์รายละเอียดด้านในแล้วก็จะออกมาทำรั้วด้านนอก ส่วนโรงจอดรถเนี่ยเดี๋ยวเราเทปูนปูนนะคะ ออกมายาวถึงด้านหน้าบ้านเลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้มีพื้นที่เหลือเยอะมากๆสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาติ หรือลูกค้าที่จะซื้อบ้านไว้เพื่อเก็งกำไรเพื่อการลงทุนเพื่อการปล่อยเช่า ตรงนี้สามารถทำพูลวิลล่าได้นะคะ ลูกค้าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเหลือเป็น สิบ เมตรนะคะ ลูกค้าสามารถทำสระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่าปล่อยเช่าให้สำหรับชาวต่างชาติได้นะคะ ในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่หลากหลาย มีชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากอยู่อาศัยเอง อยากมีสระว่ายน้ำให้สำหรับลูกๆนะคะ หรือว่าเป็นแบบบิดามารดาที่สูงอายุก็ช่วยเป็นวารีบำบัดได้นะคะทำสระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่าหน้าบ้านสวยๆได้เลย มีพื้นที่เหลือแล้วก็ยังสามารถจอดรถภายใต้อาคารตรงนี้ได้ถึงสองคัน ถ้าเกิดมีรถสี่คัน ก็สามารถจอดได้สบายๆ แต่ต้องจอดซ้อนคันนะคะ ตรงนี้เนี่ยโรงจอดรถเราทำฝ้าให้ใส่ไฟดาวไลน์ให้ แล้วก็เดี๋ยวมีปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้านขวามือก็จะเป็นส่วนของ เทอร์เรสเดินไปห้องโถงด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องเก็บของนะคะ เล็กๆสำหรับไว้วางวัสดุอุปกรณ์ในการขัดล้างนะคะ ตัวโครงสร้างหลักๆ ตรงนี้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าอันนี้ขาโรงจอดรถนะคะ มีความแข็งแรงหนามากก็คือเป็นอิฐทั้งหมดนะคะ ที่ก่อขึ้นมาเป็นอิฐทั้งหมด ซึ่งแข็งแรงมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าเป็นกล่องตีกุขึ้นมาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นปูนทั้งหมดเลยนะคะ อิฐฉาบปูนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นช่องบานกระจก oversize ทำให้บ้านเนี่ยดูปลอดโปร่งใครไปใครมาเราก็สามารถมองเห็นด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ด้านขวามือถัดมาก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องโถงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนบ้านอัธยาศัยดีมากๆนะคะ ที่นี่อยู่กันแบบ อ่าเป็นสัดส่วนนะคะ พื้นที่รอบบ้านเนี่ยมีพื้นที่เหลือรอบกว้างบ้ากว้างมากนะคะ สองเมตรกว่ารอบด้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากจะปลูกต้นไม้หรือต่อเติมด้านข้างเนี่ยก็สามารถต่อเติมได้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านที่เป็นส่วนของห้องโถง ชั้นบนจะเป็นห้องนอนนะคะ ก็ได้บานกระจกกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ความแบบเป็นส่วนตัวปลอดโปร่ง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นบ้านสองครั้ง อ่า สองชั้นนะคะ ล้อมรอบติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะได้มิติของตัวต้นไม้เนี่ยค่ะ ตัวต้นปาล์มเนี่ยนะคะ เป็นตัวถ้าเดี๋ยวเราเราจะพาขึ้นไปชั้นสอง แล้วมองวิวออกมาจะสังเกตเห็นว่าใบของต้นปาล์มเนี่ยที่ทอดแนวแบบนี้ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะช่วยทำให้บ้านน่ะมีความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ไม่มองเห็นกันแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เป็นกระจกขาวอบเขียวทั้งหลังเนี่ยด้านด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ากระจกบานใหญ่มาก คือเราเน้นความโปร่งความสะดวกสบายที่ทำให้ลูกค้าเข้าไปในบ้านแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะคะ อันนี้ตัวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ วิวดีอากาศดีที่นี่คืออยู่กันแบบว่าร่มรื่นนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลในเรื่องของอยู่ใกล้บริษัท ไอ อาร์ พี ซี แล้วมีกลิ่นหรือเปล่า ตรงนี้แจ้งเลยว่าในอดีตเมื่อแบบหลายๆสิบปีมาแล้วอันนี้มีโอกาส แต่ณปัจจุบันตอนนี้อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยพบปะกับชาวบ้านที่พักอยู่อาศัย ในโครงการนี้นะคะ ว่ายังคงมีกลิ่นอยู่ไหม หรือว่ายังมีมลพิษอะไรที่เป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ คือปัจจุบันเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาก็มีมาตรการกำหนดว่าห้ามมีมลพิษเกินเท่าไหร่ ฝุ่น พี พี เอ็ม ที่ปล่อยออกมาห้ามเกินเท่าไหร่ตามค่ามาตรฐานต่างๆของสารเคมีเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าทางโรงงานยังคงปล่อยค่าสารเคมีที่มันเกินมาตรฐานอยู่เข้ามาเนี่ยบริษัทเขาไม่ไม่สามารถตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุตสาหกรรมแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมด้วยผสมกับการอยู่ของแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ตัวเทศบาลท้องถิ่นของจังหวัดระยองไม่เปิดให้ทำการรันเครื่องจักรหรือทำการผลิตได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่มีความกังวลนะคะ ก็เพื่อความชัวร์เพื่อความสบายใจก็ เรื่องมาตรการของ รัฐหรือมาตรการของทางจังหวัดระยองในเรื่องของการควบคุมมลภาวะเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมปิโตรขนาดใหญ่ของประเทศไทยเลยนะคะมันลูกค้าที่กังวลในเรื่องของมาตรฐานค่ามลภาวะต่างๆ หมดกังวลได้เลย แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ความสบายใจก็ลองมาแวะมาคุยกับเพื่อนบ้านดูว่าอ่า มีมลภาวะอะไรที่มันแบบเป็นผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของแต่ละท่านไหม เพราะว่าบางท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนกันทุกท่านนะคะ อาจจะทนรับแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับ การันตีเลยว่าในจังหวัดระยองเนี่ยทางภาครัฐทางภาคของหน่วยงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองก็คือดูแลควบคุมกิจกรรมต่างๆในการปล่อยมลภาวะต่างๆนะคะ ควบคุมให้อยู่ภายใต้ตามข้อกำหนดของกฎหมายแน่นอนนะคะ ไม่มีปฏิบัติหรือปล่อยเกินที่มาตรฐานที่ กฎหมายกำหนดนะคะ ตรงนี้ไว้วางไว้วางใจได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัวกระจกบานหน้าบ้านเป็นกระจกบานเต็มนะคะ เป็นกระจกสีเขียวกรอบสีขาวนะคะ ตัวฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบใส่หลุมแบบนี้นะคะ มีโคมไฟระย้าให้ทั้งสองจุดนะคะ เดี๋ยวตอนอ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้อง ซึ่งการปูกระเบื้องของเราเนี่ยค่อนข้างจะล่าช้าสักนิดนึง เพราะว่าเป็นการปูกระเบื้อง แบบมีสถาปัตย์เข้ามาก็คือเป็น built-in ในห้องน้ำให้ลูกค้าด้วยไม่ได้ปูเรียบๆธรรมดา เพราะฉะนั้นงานก็จะจะช้าออกไปเล็กน้อย แต่ก็เป็นข้อดีสำหรับลูกค้าที่มีความสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูระหว่างขั้นตอนการปฏิบัติงาน ที่เห็นสายไฟออกมานี่คือเป็นสายไฟที่เราเตรียมไว้ให้สังเกตเห็นว่าหลายจุดหลายมุมมากๆนะคะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ เรียบหรูสวยงาม เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จใส่กระจกสะท้อนกับแสงไฟก็คือบ้านจะดูแบบหรูหรา luxury มากๆนะคะ แล้วก็ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงตรงนี้สำหรับเป็นพื้นที่รับแขก ห้องโถงชั้นในสำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวสำหรับทุกคนในครอบครัวได้เลย แล้วก็บานกระจกหรูหราโอ่อ่าโปร่งสบายมากๆ แล้วก็ฝ้าเนี่ยสูงถึงสามเมตร ลูกค้าที่แบบว่าต้องการบ้านที่โปร่งๆมีความสูงค่อนข้างเยอะเนี่ยหมดกังวลแน่นอนนะคะ เข้ามาแล้วแบบ pressure ในบ้านนี่แทบไม่มี flow โหงวเฮ้งดีมากๆนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของบันไดมีราวบันไดให้นะคะ แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันได จะสังเกตเห็นว่าประตูห้องเก็บของนี่คือเป็นแบบไซส์สองเมตรเลยนะคะ เมตรแปดสิบคูณสองเมตร ซึ่งข้อดีตรงนี้ก็คือ ลูกค้าที่จะ built-in บ้าน สามารถ built-in ห้องตรงนี้เป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บรองเท้า หรือห้องเก็บสัมภาระแบบใช้พื้นที่ เอ่อ พื้นที่เต็มพิกัดได้เลย built-in ได้เลย เพราะเป็นบานประตูสูงนะคะ built-in เต็มบานได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ที่เราดีไซน์ออกมา แล้วก็มีประตูบานออกไปยังด้านข้างด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็เนี่ยจะสังเกตว่าค่อนงานค่อนข้างล่าช้านะคะ เพราะว่ามีปรับแบบเล็กน้อยนะคะ ตรงพื้นที่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของงาน built-in แล้วห้องน้ำคือกว้างขวางใหญ่สะดวกสบาย คือ เพื่อนบ้านมาแล้วก็ เข้าไปทำกิจกรรมในห้องน้ำกันได้เลย แบบว่าอยู่ในห้องน้ำยาวนานได้เลย เหมาะสำหรับทุกท่านที่แบบชอบทำกิจกรรมในห้องน้ำ ชอบแบบขัดผิวแต่งตัวอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ เพราะห้องน้ำก็นี่เพดานสูงสูงมากนะคะ ลูกค้า สูง สาม เมตรเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางของครอบครัวนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะก็ความกว้างเนี่ยกว้างถึง สองเมตรห้าสิบ สบายๆสำหรับลูกค้าที่จะมาต่อเติมห้องครัวด้านหลังนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านอยู่กันอย่างเป็นสัดส่วนสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ แล้วก็มีบานประตูออกไปยังพื้นที่ตรงนี้ด้วยนี่เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ใส่บานบานประตูให้นะคะ เป็นบานประตูกระจกนะคะ แล้วก็ปูพื้นตรงนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงไปยังโรงจอดรถด้านหน้าบ้าน เวลาเราจอดรถเราก็สามารถ เอาวัสดุอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆนะคะ เข้าทางช่องนี้ได้เลย ไม่ต้องผ่านผ่านทางห้องโถงนะคะ สามารถเข้าออกได้ถึง สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ประตูห้องโถงด้านหน้า ประตูห้องครัวข้างบ้าน แล้วก็ประตูด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็เป็นบานกระจกไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ มี terrace ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปูกระเบื้องให้ตอน เดี๋ยวตอนใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบบ้านฝ้าเพดานสูง สาม เมตร ตรงหลุมเนี่ย สามเมตรสิบห้านะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบลองแวะมาเยี่ยมชมดูได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างด้วยราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของ บันไดขึ้นชั้นสองก็จะมีช่องแสงด้านบนตรงนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่โคมไฟระย้าความยาว สอง เมตรให้ ก็จะเพิ่มความหรูหรา luxury ให้กับตัวบ้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราเดินขึ้นมาเราก็จะพบกับชานพักแบบนี้นะคะ มีช่องแสงอย่างนี้เวลาเราใส่โคมไฟห้อยก็จะมองเห็นว่ามีโคมไฟระย้าห้อยขึ้นขึ้นมาจากด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสู่ชั้นสองนะคะ ฝ้าสูงมากๆนะคะ ลูกค้า ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนนะคะ เป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะคะ พื้นแกรนิโต้ลายหินอ่อนทั้งหลังค่ะลูกค้า แล้วก็ห้องแต่ละห้องเนี่ย สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า นะคะกว้างขวางเนี่ยถ้าเราขึ้นมาเราเปิดประตูออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลย คือวิววิวดีมากๆ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่กิ่งใบไม่ได้แบบร่วงเยอะ แล้วก็กิ่งก็คือห้อยแค่นี้ค่ะ ไม่ได้เข้ามาในส่วนของบ้านเรา แต่เราได้วิวแบบนี้เลยนะคะ วิวสวยงามมากค่ะลูกค้า คือขึ้นมาอยู่เราก็แบบอยู่อยู่ทั้งวันได้เลยค่ะ อยู่ทั้งวันได้เลยนะคะ นี่ส่วนของห้องนอนนะคะ ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สอง พื้นย้ำว่าพื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ อันนี้ห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะได้วิวต้นไม้เช่นเดียวกัน เป็นวิวแบบนี้นะคะ คือมองไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นแบบหลังคาเพื่อนบ้านแบบเพียวๆ เราจะเห็นหลังคาเพื่อนบ้านผสมกับต้นไม้ผสมผสานกันไปแบบนี้ แล้วก็มีเสียงนกเสียง สัตว์ตัวเล็กๆ เสียงกระรอกอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย มองไปก็คือจะได้วิวแบบเนี้ยสวยๆร่มรื่นนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านก็คือดูแลบ้านกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ได้บานหน้าต่างรอบบ้านแบบนี้ พื้นก็เป็นพื้นแกรนิโต้ลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ ฝ้าเพดานสูงสามเมตรทุกห้องค่ะลูกค้า ฝ้าเพดานสูงเท่ากันทุกห้อง ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่สองของตัวบ้านก็อยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้องนะคะ ฝ้าเพดานสูงเท่ากันทุกห้องนะคะ ก็มีการ built-in ในส่วนของพื้นที่ เก็บของแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ถัดไปจะเป็นส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามเนี่ยจะพิเศษคือจะมีพื้นที่ในส่วนของ ห้อง แต่งตัวนะคะ เชื่อมต่อกับส่วนห้องนอนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในส่วนของห้องน้ำในตัวแบบนี้นะคะ เป็นห้องน้ำ built-in นะคะ อย่างที่แจ้งว่าจะปูช้าสักเล็กน้อยเป็นส่วนห้องน้ำ built-in อันนี้เป็นส่วนของห้องแต่งตัวนะคะ ก็สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้า walk-in closet สำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้พิเศษเลยคือ take view ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบานกระจก บานกระจกทั้งสองข้าง แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงเดินออกไปเป็นกระจก temper นะคะ take view หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยนะคะ แล้วก็วิวดีค่ะตอนกลางคืนนะคะ หรือตอนกลางวันนะคะ ลูกค้ามาสัมผัสบรรยากาศได้เลยนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าระบายแบบนี้นะคะ ในตัวห้องนอนเป็นฝ้าหลุมนะคะ มี walk-in closet ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจบ้าน เดี่ยวนะคะ สองชั้นสไตล์ Luxury แบบนี้นะคะ เป็นโมเดิร์นเรียบๆหรูๆนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์สอง สามสองเจ็ดศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์เก้าหก ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าหกเก้าสอง นะคะ ทางเรายินดีให้บริการข้อมูลในการยื่นกู้นะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ มาร่วมงานกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทางเรามีคลิปบ้านดีๆ มารีวิวให้รับชมกันนะคะ ตามจุดต่างๆของจังหวัดระยองนะคะ และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำมาเยี่ยมชมนะคะ โครงการ The Marconi Luxury House อยู่ในโครงการหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ สามล้านห้าแสนบาท หกสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแต่งตัว จอดรถในบ้านได้สองคัน เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องน้ำ built-in มีโคมไฟระย้าให้ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ แล้วก็ประตูทางเข้าออกเรียกได้ว่าเป็นบานกระจกแบบรอบบ้านเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบบ้านสไตล์นี้หรูหราโอ่อ่าแบบนี้ในราคาที่จับต้องได้ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ แค่เดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่สนใจย้ำว่า สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้น ลองแวะมาเยี่ยมชมกันดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ